สำคัญอยู่ที่ ใจ อยู่กับอะไร ให้ใจไม่อยู่กับอกุศล ขณะที่ใจอยู่กับกายเป็นกองกุศล พระเจ้าบอกกายเธอเนี่ยให้รักษาไว้ รักษากายเธอไว้อาศัยเป็นให้เป็นของที่อาศัยได้ เพียรตั้งไว้เนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบ เพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดี เรียกว่ากายคตาสติสติแปลว่ามีกายเข้าไว้เอาจิตมารู้กายเข้าไว้อย่างนี้ จะเดินจะยืนจะนั่งจะนอน ตราบใดที่รู้ลมหายใจอยู่ชื่อว่าภาวนาอยู่ พระเจ้าบอกว่า ภิกขุแม้นอนอยู่แต่ถ้าเธอนั้น เมื่อเกิดความครุ่นคิดในทางกามทางพยาบาท ทางเดือดแค้นขึ้นมาภิกขุนั้นก็ไม่รับเอาความครุ่นคิดนั้นไว้ สละทิ้งไปถ่ายถอนออกบรรเทาไป ทำให้สิ้นสุดไปจนไม่มีเหลือ ภิกขุที่เป็นเช่นนี้แม้กำลังนอนอยู่ ก็ชื่อว่าเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลส